สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง สาม นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ มีใครบ้างไหมครับ ที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชีวิต อยากพัฒนา อยากเติบโต แต่พอจะเริ่มก็เหนื่อยก่อน รู้สึกว่าต้องใช้พลังเยอะ ต้องมีเวลาเยอะ ต้องมีแรงจูงใจสุดๆ ผมเข้าใจเลยครับ เพราะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น เคยคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรต้องใหญ่ ต้องชัด ต้องเร็ว แต่พอผ่านอะไรมาเยอะขึ้นผมกลับพบว่าสิ่งที่เปลี่ยนผมได้จริง ๆ คืออะไรเล็ก ๆ ที่ทำทุกวัน วันนี้เลยอยากมาแชร์ครับว่า สิบ นาทีต่อวันที่คุณอาจเคยมองข้ามอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่เลยก็ได้ ผมเริ่มจากความรู้สึกเบื่อชีวิตครับ ตอนนั้นงานก็ไม่ใช่ ความฝันก็หายไปไหนไม่รู้ วันๆ เหมือนทำอะไรแบบไม่มีแรงไม่มีไฟ แล้ววันหนึ่ง ผมไปอ่านเจอบทความสั้นๆ เขียนไว้ว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แต่คุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ถ้าคุณให้เวลาตัวเองแค่วันละ สิบ นาที ตอนนั้นก็แอบขำในใจนะครับ สิบ นาทีมันจะไปเปลี่ยนอะไรได้ แต่ผมลองดู วันแรกผมใช้เวลา สิบ นาที แค่นั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง ไม่แตะโทรศัพท์ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แค่นั่งนิ่งๆหายใจ บอกเลยว่า สิบ นาทีแรกยากมากครับ ใจมันจะหนีไปหาอย่างอื่นตลอด แต่พอผ่านไปได้ ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนสมองมันค่อยๆ สงบ หัวใจมันเริ่มกลับมาได้ยินตัวเองอีกครั้ง จากนั้นผมเริ่มลองอย่างอื่น สิบ นาทีเขียนไดอารี่ความรู้สึก สิบ นาทีอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง สิบ นาทีฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือแม้แต่ สิบ นาทียืดเส้นยืดสายนั่งสมาธิ หรือเดินคนเดียวแบบไม่มีจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่เลยครับ แต่พอทำทุกวัน มันค่อยๆ กลายเป็นเวลาของตัวผม เวลาที่ผมไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรีบ แค่ได้กลับมาเป็นตัวเอง สิบ นาทีนี้เองที่ค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิดของผม เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนมุมมอง แล้วสุดท้ายมันเปลี่ยนชีวิต โดยที่ผมไม่รู้ตัว ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันยุ่ง มันมั่ว มันเหนื่อย ผมขอชวนให้คุณลองให้เวลา สิบ นาทีต่อวันกับตัวเอง ไม่ต้องหวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโลก แค่ให้มันเป็นพื้นที่ปลอดภัย เล็กๆ ในแต่ละวัน ให้หัวใจของคุณได้พักบ้าง ให้ความคิดของคุณได้ทบทวน ให้ตัวคุณได้หายใจลึกๆ คุณไม่ต้องเร่งรีบเพื่อจะเป็นคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่แค่ใช้วันละ สิบ นาทีอย่างตั้งใจ แล้วปล่อยให้มันค่อยๆ พาคุณเติบโตในจังหวะของคุณเอง แล้วคุณล่ะครับ ถ้าคุณมีเวลา สิบ นาทีต่อวันให้ตัวเองจริง ๆ คุณอยากทำอะไร หรือคุณเคยมี สิบ นาทีแบบพิเศษ ที่เปลี่ยนบางอย่างในชีวิตคุณไหม มาแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์ ผมอยากรู้ว่าพื้นที่เล็กๆ ของคุณ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาเล่าให้ฟัง หวังว่า สาม นาทีนี้จะพาใจของคุณไปแตะอะไรบางอย่าง ที่อบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ สาม นาทีเปลี่ยนชีวิตในตอนหน้า บางทีคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึง สิบ นาทีหรอก แค่ สาม นาทีกับช่องของเรา คุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับ ดูแลหัวใจของตัวเองให้ดี เพราะคุณคือคนที่มีค่าพอ จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันครับ สวัสดีครับ